สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับไปหาตึกแหหาหนู มาหลายคลิปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้มาใส่เบ็ดครับ <coughs> มากับทีมงาน2คนกับพรานเอ็มมื้อนี้เบ็ด ผู้ละ30-40หลังครับเงียไปเบิ่งเงียกัน เงียฮวก นี่ครับ ได้ยินข่าวว่า หมายที่มาหาปลาทุกปี น้ำมันขุ่นเลยครับเป็นน้ำแม่น้ำลำพันชาดทางจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะ มีอ้ายเพิ่นมาใส่ก่อนครับเมื่อคืนเพิ่นว่าเพิ่นได้ พอสมควรอยู่โล2โลว่าซั่นปลากดใหญ่ มื้อนี้เจ้าของสิหมานคือเขาเจ้าบ่ ครับทีมงานว่าจั่งใดมื้อนี้เป็นตาหมานอยู่บ่
เป็นตาหมานอยู่ครับมื้อแรก
หมานปลา
หมานฮวกเมียหมก
<laughs> เอาฮวกเมียหมกแลงติ คันบ่ได้ก็เอาฮวกเมียหมก ยามเมือบ่ได้เมือทางนี้บ่ คือเก่า
ไปได้อยู่บ่
จักแหล้ว
มีน้ำไปได้อยู่
มีดอก ฝนทันได้มาปานใดดอกแต่ตกมื้อสองมื้อ ทีมงานว่าเอาเบ็ดมาเทิงสั้นเทิงยาวครับมื้อจักหลังก่อนน่ะ
30กว่าหลังครับ
30กว่าหลัง ไปครับค่ำแล้ว จะลงไปใส่แต่ตอนใส่ถ่ายเบิ่งใหม่เนาะ นี่ครับลงมาฮอดหมายแล้วกำลังแบ่งเหยื่อกันอยู่แบ่งฮวกกัน หมายลำพันชาดปีนี้น้ำหลายเด้ปีนี้ น้ำบ่บกเลยทุกปีน้ำแห้งเลยครับปีนี้น้ำบ่ลดเลย คือเก่า เดี๋ยวนายพรานเพิ่น เสียบเหยื่อใส่ให้เบิ่งก่อน เบ็ดเพิ่นมีเอกลักษณ์เด้มีอันเขียวๆอยู่ปลายพร้อมแล้วก็พ่นสเปรย์สีม่วง <laughs> เสียบเหยื่อเสียบกกหาง
หาหม้องใส่กัน
ไป
ไว้เป็นคนบ่
เพิ่นแนะนำอยู่เดะแนะนำเมื่อคืนนี่ว่าบ่ให้ใส่ ลอยปานใดให้ใส่จักฝ่ามือหนึ่งว่าซั้นฮวกในน้ำ
เฉียบบ่ลงว่ะ
เฮ้ยส่ำนั้นล่ะ
อย่าไปใส่เลิกครับ
เป็นจั่งใด นี่ครับเรียบร้อยหลังแรก
ครับ
ไป มื้อนี้ไปใส่ทางฝนกันเอ้า คือเข้ารองเท้าวะคือจั่งเกิบเปียก
เกิดว่าจะเห็นแล้วคนละสี
อุตส่าห์เปลี่ยนรองเท้ามาคนละสีว่าซั้นให้รองเท้าบ่ขาดว่าซั้น น้ำเข้า อิหยังวะเย็นวาบบัดหนึ่ง <coughs> ไปครับใส่คือกันล่ะของกัน โอ้ๆๆๆ หลังแรกครับ ใส่กันเสียบเหยื่อเรียบร้อย ฮะ อิหยังเกาะ บ่ล่ะ ดึกสะดุ้ง หาปลาเพิ่น ผมก็สิใส่ไปได้พี่นะครับ ใส่ตรงนี้ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปพู้นนะครับ ใส่เบ็ดแล้วนะครับพากัน ย่างใส่เบ็ดไปคนละทาง ผมขึ้นไปทางเทิงครับผมแต่ว่าพราน เอ็มเพิ่นลงไปทางใต้ ลงไปทางพู้น ทางหลังก็
36
36ใส่เบิด
ใส่สุดเขตเทศบาล
ของเรา46เหลือ10แสดงว่าใส่36ซ้ำกัน เหลือมา10หลังแสดงว่าใส่36ซ้ำกัน เดี๋ยวตั้งแคมป์นี่นะครับมื้อนี้ นั่งพักอยู่นี่ก่อน ทางก็ย่างยากคัก มื่นล้มอยู่หั่น นายพราน ขอเพิ่นจักโลบ่มื้อนี้
3 โล 4 โลนะครับ
3-4 โล
แม่น
ขอปลานี่
ขอ <laughs> ระยะทางย่างไกลเลย
โอ้เดี๋ยวตอนไปยามเด้อถ่ายเบิ่งใหม่ครับบรรยากาศตอนยามถ้าตอนนี้นั่งพักก่อนเมื่อย โอเคครับมาพ้อกันตอนยามครับบัดนี้ฮอดเวลายามละ เมียเบ็ด สำรองพร้อมใส่ไว้30หลังครับ บ่มีหม้องใส่ก่อนมันมืด มันมืดหรือว่ามันลงไปใส่บ่ได้มัน รก หลังแรกแบบนี้คือเงียบ มิด มิด หลังที่สองก็มิด บ่หลังเด้ แต่ว่าเสียงปลาบ่อนนี่ติ โอ้ย หลังนี้กันนะ ยามมาหลายหลังพอสมควรครับ เบิ่งหลังข้างหน้าแล้วมีอาการแล้วนึบนึบนึบแล้ว บ่ฮู้ว่าเห็นบ่ เอาครับ โอ้ย ปลาอิหยังน้อ ปลากดน้อย กดเล็ก ปลดจะข้าวกัน มาหลายหลังพอสมควรเลยครับ หลังนี้มีอาการ เห็นโตแล้วครับ ปลากดน้อย เป้าหมายคือ ปลากดแบบนี้นะครับ คือตัวน้อย อึบ เขาเจ้ามาเมื่อคืน เขาเจ้าคือว่าเขาเจ้าคือได้ตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่เบิดแต่เมื่อคืนบ่ ตัวที่สอง ส่ำกันเป๊ะครับ ตัวที่สามครับ ตัวที่สามของวันนี้ กับการใส่เบ็ด 30 หลัง ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ มาอีกสักพักหนึ่งครับ รอบสอง โอ้ย คือมัวแท้เนาะบัดนี้ เห็นบ่เนาะ มืดแน่เนาะ โอ้ย ปลากดครับ ตัวที่สองของรอบสอง มัวหน่อยเลยครับ ยามมื้อคืน มืดพร้อมบ่ค่อยเห็น เนี่ย เก็บเหยื่อไว้ ไปครับรุ่นหลังต่อไป รุ่นหลังนี้น่าจะถืกปลาครับแต่ว่า บ่แม่นปลาที่เราต้องการครับ คือปลาอิหยังเนาะครับบ้านผมเอิ้นว่าปลาเสียบตัว รสชาติเป็นจั่งใดก็บ่รู้กันครับแต่ผมบ่ค่อยมักปานใดครับปล่อยตัวนี้ ปลานี่ก็กินเหยื่อฮวกคือกันเดะ มาสรุปผลงานครับ บาดสิกลับเมือรอบแลงเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามใหม่ ของพรานเอ็ม <coughs> เดี๋ยวของพรานเอ็มก่อน โอ้ บักใหญ่เด้อตัวนี้
เดี๋ยว ปานใด ปกติต้อง10ขึ้นเดะครับแต่ก็
ปลานั่น
แม่น
โอ้ บักประมาณ4 ขีดตัวหนึ่งครับ ได้ปลา3-4ตัวซ้ำกันปลากดจักตัวนี่
3
3ปลาขาวตัวหนึ่ง
ครับผม
ถือว่ามาตรฐานนี่ครับ
ปลาชีตัว
ตัวใหญ่อยู่ใต้พูน
ถึงตัวเดียวล่ะ
ตัวใหญ่ดีว่ะตัวนี้
มันแม่นมีแต่หัวบ่
บ่ได้อ้วนดีอยู่ นี่ครับของพรานเอ็มมาตรฐานให้เขา เบิ่งของผมครับบัดนี้
เอาเลยครับ
4ตัวซ้ำกันแต่ว่าปลาตัวน้อย
กด เขียน
นี่ปลาพุทธ4 ตัว
สี่ตัว
เห็นอยู่ ไปเขาเมื่อมื้ออื่นสอดจะมาเบิ่งกันไหม ว่าจะหมานหรือบ่หมาน แต่ยามมื้อคืนน่ะสู้พรานเอ็มบ่ได้นะครับตัวใหญ่ครับตัวนั้น ตัวเดียวของพรานเอ็มซ้ำของผม 3-4 ตัวพุ่นเด้นั่น สู้บ่บุบ่สู้ดอก <laughs> เนื้อมันหลายตัวใหญ่ กลับมาเบิ่งผลงานตอนเช้า มาสรุปผลงานตอนเช้าครับตอนยามบ่ได้ถ่ายเบิ่งเลยแบตเบิดลืมเบิ่ง ก็เลยว่าจะมาถ่ายเบิ่งอยู่บ้านครับอันนี้ ของผมครับนี่ของพรานเอ็ม พรานเอ็มได้หลายทั้งตอน เช้าตอนแลงนะครับเป็นโลเด้อนี่ <laughs> พี่ เห็นบ่เนาะ ของพรานเอ็มเป็นตัวใหญ่นะครับได้ปลาคอใหญ่พร้อม ปลาคอใหญ่เอาเบิ่งกันนะ เอาออกบ่ได้อีกโอ้ย ปลา4-5ตัวครับพรานเอ็ม เช้าปลากดใหญ่ ของผมคือเก่าครับ ปลากดน้อย ยามมื้อเช้าได้เพิ่มมาอีก4ตัว5ตัว บ่ได้นึ่งอยู่ดอกว่าสินึ่ง ได้ปลาบู่พร้อมตัวหนึ่ง เอามาลองเบิ่งบ่ออกเทื่อเดะใส่เบ็ด แต่ว่าเนื้อมันหวานก็เลยเอามาเบิ่งครับ นี่ครับสรุปผลงานตอนเช้าก็พอได้กินอยู่ครับ ความหมานสู้พรานเอ็มบ่ได้คือเก่า โอเคครับคลิปต่อไปสิไปหากินหยังเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ